KEERIN Channel ครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ วันนี้มาดูงานเปิดสระใหญ่ 68 ไร่นะครับ กับส.คนธรรพ์นะครับ ดินเป็นดินลูกรัง แต่ก็ขุดง่ายนะครับ อยู่กับ ใช้ไมโคร2ตัวนะครับ ข้างในนั่นจะเป็น Super XM นะครับโกเบลโกตัวสีพิเศษนะครับ สีเหลืองนะครับ ตัวสุดท้ายแล้วก็ตัวพระเอกตัวนี้ก็คือ SANY SY215 ACE นะครับ บริษัทเดียวกันนะครับ แต่งรถคล้ายกันนะฮะกระจกเยอะไปไหนนะครับ สวยงามตามไปรุ่นแต่งนะครับ กับเครื่องมิตซูบิชินะครับ 4 สูบความเร็ว ปั๊ม K7B นะครับ กับซานี่นะครับ ตักดินต้องให้เขาเลยนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นบุ้งกี่.9 กว่าๆนะครับ เท่ากับโกเบียตัวข้างในนะแต่ตัวที่ซานี่ตัวที่เป็น215C น่าจะเป็นมันจะมีตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นตัวบุ้งกี่ 1Q นะครับ โอ้ตัวนั้นก็หนักพอสมควรนะครับ น้ำหนักดีนะฮะ มี2อย่างนะครับความเร็วกับเครื่องธรรมดานะครับ2ตัว ทีมงานส.คนธรรพ์นะครับ จัดเต็ม ตลอดนะครับ ข้างล่างถือว่าแข็งดีนะ10 ล้อขยงนึงนะครับ10 กว่าคันนะครับ สู้กันไม่เลิกนะครับ เด็กก้ายอดนิยมนะครับ270 แรงนะฮะ ไปนะครับ ให้สัญญาณ แม่เสียงดุดันนะครับ น่ารอนะครับ จัดเต็มนะครับ นี่คือความเหมาะสม กับงานโหดๆนะครับมันต้องเครื่องแรงๆช่วงล่างดีๆนะฮะ ที่สำคัญคนขับต้องรู้ใจนะครับระหว่างรถกับเครื่องระหว่างรถกับ ความสัมผัส ตัวเองนะฮะ สวยงามนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูตัว Super XM นะครับ พระเอกอีกคันหนึ่งของบริษัทส.คนธรรพ์นี่เป็นตัว SM นะครับไม่มีไฟท้ายนะครับเป็นตัวใหม่เหมือนกันนะครับสีเหลืองเหมือนกันนะฮะ สองคันนี้ยังสามคันนี้ยังขยันอยู่นะครับ ยังไม่เลิกงานกับเขานะ ตัวนี้น่าจะเป็น 6HK นะครับ โอเค บริษัทเดียวกันนะครับแล้วแต่จะ วิ่งทางไหนนะฮะ ไม่รู้ว่าตักยังไงนะ เปิดหน้าแรกไปก่อนนะครับเปิดหน้าชั้นดินธรรมดาไปก่อนนะฮะรู้สึกว่า น่าจะเป็นน้ำซึมด้วยนะครับ เข้าข้างในนะ เดี๋ยวดูน้ำเตี้ยของเรานะครับกระบะต่ำของเรานะฮะ อีซูซูนี่เรื่องช่วงล่างนี่ถือว่า ใหญ่นะครับช่วงล่างใหญ่ แต่พอโบกี้นี่เขาจะเป็นสองตอนนะครับเป็นตอนกลางแล้วก็ตอน สวมที่เป็นสวมกับตัวตุ๊กตานะครับกับเสื้อมันนะฮะ ก็พอสังเกตแล้วครับวันนี้เพิ่งเลิกงานนะฮะมันก็เลยยังไม่คล่องตัวเท่าไหร่ครับเพิ่งเปิดหน้างานไม่ได้2 วัน600,000 คิวนะครับ60 กว่าไร่นะ ดูความคล่องตัวของ SY215 ACE นะฮะ ประหยัดน้ำมันกว่าโกเบไหมนะครับน่าจะพอกันนะครับจากที่ เจ้าของบริษัทได้เคลมไว้นะครับน่าจะไม่หนีกันนะครับ แต่ซานี่นี่เขาว่าคล่องตัวในเรื่องของยืนตักนะฮะ นี่ก็อีกตัวนะฮะ เดิมเป็นป่ายูคาทั้งหมดนะครับ นี่คือความสวยงามจีน แผ่นดินใหญ่นี่ผมว่า ออกรถรูปแบบรถมาได้สวยงามนะฮะ SANY นี่ออกแบบได้สวยงามนะครับในความคิดผมนะฮะ ตัวแรกๆอาจจะยังไม่เท่าไหร่นะฮะแต่ตัวนี้มานี่ผมว่ามันก็ค่อนข้างจะสวยงามนะ แผ่นแท็กนี่ตัวช่วงล่างนี่ใหญ่กว่าเดิมนะครับเขาเรียกว่าความกว้างกว้างกว่าเดิมประมาณสัก10 เซนนะครับแต่วัดกันกับแคทแล้วน่าจะเท่ากันนะฮะ น่าจะ3 เมตรหน่อยๆนะฮะ ถ้าเป็นเทเลอร์นี่ล้นเลยนะครับข้อโซ่นี่อยู่ปิ่มเลยนะฮะ control น่าจะคายาบ้านะฮะ ปั๊มคาวาซากิ K7B นะครับตัวนี้ แต่ถ้าเป็นตัว Super XM นะครับถ้าเป็นโกเบโก้นี่ตอนนี้จะเป็นตัว ยังเป็น K5V นะฮะ K5V ที่ผมก็ว่าโอ้สุดยอดแล้วนะครับเจอ K7V นี่เจองานดังๆนี่สบายนะฮะ ไปให้สัญญาแล้วนะ เต็มที่นะฮะเต็มกล่อง มีที่จะใส่นะฮะ เอามาใหม่นะครับผู้ใหญ่คิดว่าเอามาใหม่ครับตัวนี้ วันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยว วันพรุ่งนี้ จะเข้ามาถ่าย ตัวโกโก้ให้ดูนะฮะผม ความสวยงามไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่แพ้กันนะฮะ ต่างค่ายนะครับ ดูล็อกกี้ตัวสุดท้ายนะครับยังไงก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ